พบกับช่อง Attaphon Paikayad ครับ สวัสดีครับวันนี้พามาดู Vios ปี 2011 ครับอันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาด้านข้างครับรุ่น J ครับรุ่น J จะเป็นตัวนี้ครับด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหน้าครับ Vios ปี 2011 ครับไปดูด้านในกันครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ Vios ครับ Vios ปี 2011 หน้าตาเกียร์จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีเวลาเราจอดรถก็จะมาที่ park ตรงนี้ อันนี้ R คือถอยหลัง N คือเกียร์ว่าง D 3 ปกติ D เดินหน้า แล้วก็โยก มาด้านนี้ครับตรงนี้ถ้าโยกมาก็เป็น3เดี๋ยวมาลองเข้าดูนะครับนี่ R นี่ถอยหลัง N ว่าง ถ้า D ก็ตรงๆมา D อย่างเงี้ยตรงๆ ถ้าเราจะมา3เราก็โยกมาทางขวา โยกอย่างนี้ ลงมาที่ L ก็คือทางชัน อ๋อต้องโยกมาอีกนิดนึง อ๋อต้อง อันนี้ต้องเดินเครื่องก่อนนะมันจะลงได้ แล้วก็มา N เวลาเราจอดเราก็ไปที่ park เนี่ยครับ ตำแหน่งเกียร์ของ Vios 2011 ครับ ตำแหน่งเกียร์ เดี๋ยวไปดูตำแหน่งแอร์ครับ ตำแหน่งแอร์นี่ก็พัดลมตรงนี้พัดลม อันนี้จะเป็นเปิดน้ำยา เราเปิดปกติก็เปิดประมาณนี้ นี่แอร์ อันนี้ก็จะเป็น อากาศ อันนี้คือ ถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางลงที่ขาแล้วก็ลงขึ้นหน้าอันนี้ก็จะเป็นที่ ด้านหน้าอย่างเดียวขึ้นมาที่หน้าผากเราครับ นี่ก็ประมาณนี้ ปกติมันก็ปิดอยู่แล้วเนาะปิดมาด้านขวา มาที่ตัวนี้ ตรงนี้ เป็นหลักก็คือตรงนี้เป็นตัวชี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นการควบคุมแอร์ของ Vios 2011 ครับ นี่เราก็ปิดก็จะมาออฟตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพัดลม 1-4 อันนี้ก็จะเป็นอากาศจากในรถนอกรถ อันนี้หมุนเวียนในรถถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อากาศนอกรถ อากาศนอกรถเข้า ตัวนี้ อันนี้ก็คือปุ่มควบคุม ความเย็นครับแอร์ ด้านบนก็จะเป็น นี่ก็คือวิทยุ เปิดปิดเนี่ย
รู้ลึกรู้จริง
อันนี้ก็จูนเด้งจูนอันนี้จูน ละเอียดครับอันนี้ก็เป็นช่อง เดี๋ยวไปดูที่ไมค์ครับ ไมค์ไม่เป็นอย่างนี้ เข็มไมค์ครับด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบด้านขวาจะเป็นความเร็ว ปกติอยู่ที่ปาร์ค ไอตัว ขีดขีดฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดน้ำมันครับ น้ำมัน ก็ นี่แหละครับ Vios พวงมาลัยเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ พวงมาลัยหน้าตาของ Vios 2011 เป็นแบบนี้เลยครับ คอนโซลก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตา คอนโซลนะ ไม่ค่อยชัดเลยเดี๋ยวปรับมา คอนโซลของ Vios ก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับอยู่ตรงกลางครับ ครับ Vios อันเบรกมือครับอันนี้เบรกมือ อยู่ตำแหน่งนี้ เรามาดูด้านข้าง ทางนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือล็อกไม่ให้เปิดกระจก อันนี้ ปลดล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ก็ ควบคุมประตูทั้ง4บานครับ ครับอันนี้ก็ภายในห้องโดยสารครับ ในห้องโดยสาร อันนี้ด้านหลังครับดูที่เบาะครับเบาะเป็น กำมะหยี่ครับ มาเดิมๆครับด้านหน้าจะเป็นเบาะกำมะหยี่แต่ว่าผมไป หุ้มเบาะเพราะว่าเบาะมันขาดครับก็เลยหุ้มเบาะเป็นสีดำครับ เป็นการหุ้มเบาะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นเดิมๆครับ อันนี้ก็คือ Vios ปี 2011 เดิมๆสภาพ โอเคครับ น่าใช้ครับ รถใช้งานดีครับ รถประหยัด ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะ กำมะหยี่ครับ อันนี้โดยรวมครับดูที่กระทะล้อครับ กระทะล้อปี 2011 จะเป็นแบบนี้ครับ กระทะเหล็กฝาครอบครับ อันนี้ด้านข้างครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ปี 2011 ครับ Vios ปี 2011 ครับนี่ด้านข้างครับ ครับ Toyota Vios ปี 2011 ครับ รุ่น J ครับ ตัวนี้เลยครับ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้ด้วยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้ด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ ผู้ติดตาม FC ทุกท่าน